สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟ ก็ครั้งนี้ของพี่อีฟก็ครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่ได้มาภาวนาที่วัดบ้านเดือ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ หนูอยากให้พี่อีฟ เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่อีฟมาที่นี่ จนถึงวันนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วค่ะ ซึ่งพระอาจารย์แล้วก็หลายๆญาติธรรมหลายๆท่านได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของพี่อีฟ ที่ที่เห็นได้ชัดเลย อยากให้พี่อีฟเล่าตรงนี้หน่อยค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ แต่แรก เดี๋ยวขอนึกย้อนก่อนนะ มาครั้งแรก โอเค มาครั้งแรก มาสั้นๆ แค่สี่วัน ตอนนั้นขับรถมากับพี่อีกสองคนที่เป็นคนชวนมานะคะ ตอนนั้นก็เหมือนแบบมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันจะทำให้เรา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร พอเรามาเจอเราก็เต็มที่กับมันเต็มที่ เพราะว่า เรามีเวลาแค่สี่วัน เรารู้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี เราก็อยากจะ ลงมือทำเพื่อที่จะไปสู่ ในทางที่เรา หวังว่ามันจะพาเราไปในความ ปลอดโปร่งโล่งสบาย เราก็เลยตั้งใจที่จะทำ สี่วันนั้นให้ดี ก็เอาเป็นว่าเราก็ตะบี้ตะบันทำเลยอะนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลามันน้อย ทุกนาทีมีค่า จนเราก็รู้สึกว่า เราผ่านจุดจุดหนึ่งไปได้ เราเริ่มเห็น เห็นความคิด เริ่มเห็นอารมณ์ แล้วเราก็รู้สึก เข้าใจว่าสองสิ่งเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วเอ่อ จากนั้นด้วยว่าเราอยู่สี่วันเนอะ เราก็กลับมาบ้าน แล้วก็อารมณ์มันแบบมันไม่สุดน่ะ เราก็เลยจะต้องกลับมาใหม่ ก็ไม่กี่วันอาทิตย์หนึ่งได้ เราก็ กลับมาวัดอีกรอบหนึ่ง ก็อยู่อาทิตย์กว่าๆประมาณสิบหรือสิบเอ็ดวัน แล้วก็ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่แบบได้ฝึกกันอย่างเต็มที่อะนะคะ เพราะว่า ระยะเวลายาวนาน เราไม่ต้องบังคับตัวเอง เราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เราก็ดู ฝึกที่ว่านี่ก็คือค่อยๆรู้ความรู้สึกตัวเอง ค่อยๆมีความรู้สึกตัวเองขึ้นมา แล้วก็มองเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้น มองเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็ ค่อยๆอยู่กับมัน แล้วก็รู้จัก คำว่าอารมณ์ ที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้น ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นกันแค่จาก เราและอยู่ที่เราบางทีมันก็กระจายแพร่กระจายไปให้ที่อื่นได้ด้วย แล้วก็การที่จะรู้จักในสิ่งสิ่งนั้นว่าเราจะทำกับมันยังไง เราอันนั้นเราก็แค่เป็นการเริ่มต้นว่าเราได้รู้ได้เข้าใจได้มองเห็น สิ่งเหล่านั้นจากนั้น เราก็กลับมาบ้านเนาะ ด้วยการที่เรากลับมาบ้านเราก็คิดว่า โอ้เราไปอยู่ตั้งสิบกว่าวันละรวมของของที่ครั้งแรกไปด้วยเราคิดว่าเราน่าจะมี อ่ามีวิธีการ กลับมาใช้ชีวิต ที่บ้านเราได้อะไรเงี้ยว่าเราจะทำยังไงกับใช้ชีวิตปกติประจำวันของเรายังไงได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะ อ่าแต่พอเรามาเจอกับสถานการณ์จริงมาเจอกับโลกข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในวัด เราก็จะจะมี มีเขาเรียกว่าอะไร สถานการณ์ที่แบบเกิดขึ้นให้เรา ได้ ต้องตระหนักว่าสิ่งที่เรียนรู้มาจากที่วัดที่พระอาจารย์คอยสอนที่พระพระอาจารย์คอยชี้แนะเราได้นำมาใช้มันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ฟังมันเฉยๆแล้วก็ผ่านไปพอเจอเจอสถานการณ์จริงเราก็แบบลืมมันไปละว่าเราต้องทำยังไงก็โชคดีที่แบบพระอาจารย์ยังคอยเตือน ว่าเออเจออะไรทำยังไงแล้วเราก็ต้อง เราก็นำกลับมาใช้ สติมันต้องอยู่ที่กายอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ เราเห็นอารมณ์เราเห็นความคิดแต่เราไม่มีกาย มันก็ไม่ครบเราก็ดูไม่ครบ แล้วเราก็จะไม่เห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆในธรรมชาติในตัวเรา การที่เราได้เรียนรู้ จากสถานการณ์จริงการที่เรากลับมามองตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองเราจะรู้ว่า ธรรมชาติที่มันสร้างที่อยู่ในตัวเราอ่ะมันทำงานยังไงมันเป็นยังไง เมื่อเราเห็นมันเมื่อเราอยู่กับมันได้เราก็ จะมีความ เป็นปกติ ปกติแบบปกติไม่ได้หมายความว่า อ่า เฉยๆหรือว่าอะไรแต่ว่าเราปกติในในลักษณะที่ว่าเราเข้าใจมันแล้วก็มี มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสบายมีความผ่อนคลายเกิดขึ้นในใจ ไปจนถึงขั้นเอ่อไปจนถึงไม่ใช่ขั้นหรอกไปจนถึงความรู้สึกที่ว่า เอ่อเราอยากแบ่งความสุขความ ความสงบความสบายให้กับผู้อื่น ให้เขา ได้สัมผัสหรือได้รับรู้ กับ ความ ความสงบที่แท้จริงหรือความความสบายที่แท้จริงจากการที่ได้เรียนรู้ธรรมชาติความเป็นจริง อันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ใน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  ในสิ่งเนี้ย <laughs> แล้วเมื่อเราได้เรียนรู้เราก็แค่อยู่กับมัน แล้วก็แค่นั้นแหละค่ะ